รายงานผลการดำเนินงาน โครงการอาหารกลางวัน โรงเรียนบ้านท่าสีชมชื่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบึงกาฬ ปีการศึกษา 2567
โรงเรียนบ้านท่าสีชมชื่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ โรงเรียนบ้านท่าสีชมชื่น ตั้งอยู่ที่หมู่ 11 บ้านศรีประมวล ตำบลหนองหัวช้าง อำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬ เนื้อที่ 30 ไร่ มีเขตพื้นที่บริการ 4 หมู่บ้าน ดังนี้ หมู่ 2 บ้านท่าสีชมชื่น หมู่ 3 บ้านหนองกุง หมู่ 7 บ้านปากคลอง และหมู่ 11 บ้านศรีประมวล
โรงเรียนบ้านท่าสีชมชื่น ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม พุทธศักราช 2486 ปัจจุบันมีนายจีรศักดิ์ ศรีโยธา เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านท่าสีชมชื่น เปิดทำการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2567 มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 13 คน และมีนักเรียนจำนวน 122 คน อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มแย้มแจ่มใส แต่งกายสะอาด มารยาทแสนงาม เอกลักษณ์ สถานศึกษาสะอาด บรรยากาศร่มรื่น ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาวัฒเนนะเสยโย ปัญญาแลประเสริฐกว่าทรัพย์ คำขวัญของโรงเรียน ความรู้ดี มีคุณธรรม นำวิชาการ ประสานชุมชน ทุกคนพัฒนา สีประจำโรงเรียน สีเขียวเหลือง โรงเรียนได้ดำเนินงาน โครงการอาหารกลางวัน
โดยใช้การจัดซื้อวัตถุดิบเพื่อใช้ในการประกอบอาหาร และจ้างบุคคลเพื่อประกอบอาหาร
โรงเรียนบ้านท่าสีชมชื่น ดำเนินการจัดอาหารกลางวันตามเมนูอาหาร โดยกำหนดเมนูจากการสำรวจและสอบถามนักเรียน โดยคำนึงถึงคุณค่าทางโภชนาการ มีการกำกับติดตามนิเทศ โดยคณะกรรมการบริหารโครงการ ประกอบด้วย ตัวแทนชุมชน ตัวแทนผู้ปกครอง นักเรียน ครูอาหารกลางวัน ในการตรวจสอบการจัดซื้ออาหาร คุณภาพของวัตถุดิบ และกำกับควบคุมการประกอบอาหารของแม่ครัว โดยครูและผู้บริหารสถานศึกษา นักเรียนมีส่วนร่วมในการดูแลความสะอาดของอุปกรณ์ทานอาหาร ให้มีความสะอาด ถูกหลักสุขาภิบาล มีที่ล้างจานเพียงพอ โรงเรียนมีการปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อสนับสนุนโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียน และเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับการปลูกพืชผัก และสามารถใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน อาหารเสริมนม จัดให้นักเรียนดื่มนมในช่วงเวลาหลังเข้าแถวเคารพธงชาติ โรงเรียนบ้านท่าสีชมชื่น ตระหนักถึงปัญหาภาวะทุพโภชนาการ ซึ่งส่งผลต่อด้านพัฒนาการของนักเรียน โรงเรียนมีการติดตามประเมินผลภาวะโภชนาการของนักเรียนทุกคน โดยครูประจำชั้นจะวัดน้ำหนักส่วนสูงของนักเรียน มีการบันทึกน้ำหนักส่วนสูงของนักเรียนในระบบ DMC ตามระยะเวลาที่กำหนด เพื่อใช้ในการติดตามภาวะโภชนาการ และแก้ไขปัญหาภาวะทุพโภชนาการ โรงเรียนบ้านท่าสีชมชื่น ได้ดำเนินการตามนโยบายของทางภาครัฐ มุ่งเน้นการแก้ปัญหาด้านพัฒนาการของนักเรียน คือจัดให้มีอาหารกลางวัน อาหารเสริมนม กิจกรรมเสริมทักษะทางสมอง และกิจกรรมกีฬา เพื่อเสริมสร้างด้านพัฒนาการให้กับนักเรียน